นางพัชรีพรชูชาติ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี สมรสกับนายธรรมสรชูชาติ นายธรรมสรชูชาติ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สถานที่ทำงานปัจจุบัน บริษัทซีเกตเทคโนโลยี มีบุตรหนึ่งคน ชื่อ เด็กชายญาณพัฒน์ชูชาติ อายุ สิบสอง ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ หก โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรปราการ นางพัชรีพรชูชาติ ภูมิลำเนาเดิมอาศัยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ประวัติการศึกษาระดับปริญญาตรี สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกสังคมศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ระดับปริญญาโท สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต หก จังหวัดสมุทรปราการ ดำรงตำแหน่งครู เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต หก จังหวัดสมุทรปราการ ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต หก รวมประสบการณ์ในการทำงาน ยี่สิบเอ็ด ปี ประสบการณ์ด้านการบริหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบ ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ความภาคภูมิใจในการทำงาน วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นางพัชรีพรชูชาติ ได้มีโอกาสร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการอบรมออนไลน์ โอเบก สองพันยี่สิบเอ็ด การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในยุคปกติใหม่ มุมมองของผู้บริหาร นักวิชาการ และครู ในหัวข้อการจัดกิจกรรมการเรียนออนไลน์ ตามแนวคิด Gamification การวัดและการประเมินสำหรับการเรียนออนไลน์ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลครูดีไม่มีวันลา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบัน นางพัชรีพรชูชาติ ตำแหน่งครูชำนาญการ ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ คติประจำใจของนางพัชรีพรชูชาติ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน